มาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วนะคะเอาละตอนนี้มารู้จักลิปสติกกันบ้างดีกว่านะคะที่ทากันอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยมันเหมาะกับคุณแล้วหรือยังและมันเรียกว่าลิปสติกเนื้ออะไร
ค่ะ ลิปสติกค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ
ลักษณะแท้จริงของมันครบคุณสมบัติเนี่ยเป็นยังไง
อืมค่ะ
เนี่ยรู้จักกันดีพอหรือยังนะคะเอาละค่ะมารู้จักสิ่งแรกกันดีกว่านั่นก็คือลิปมันนั่นเอง
ค่ะ ลิปมันอืม
ลิปมันเอาง่ายๆเข้าใจง่ายขายกันอยู่ทั่วไป
ค่ะ เยอะแยะมากมายนะคะต่ลับเดี๋ยวนี้
ใช
packaging ก็สวยเยอะด้วย
สวยเป็นแบบเหมือนคัพเค้กก็มีนะ
ใช่ ใช่ค่ะเยอะแยะเลยนะทำให้หน้าพก
เป็นรูปแบบผลไม้ใช่แล้วนะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้ก็คือเนื้อเนี่ยจะใส
ใช่ค่ะ อืม
แต่บางทีอาจจะเติมสีเป็นเล็กน้อยแต่เวลาทาแล้วก็ไม่ออกหรอก
ค่ะ อืม ใช่ไม่ออกสี
ส่วนใหญ่ก็จะมีกลิ่นผลไม้ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากลิ่นอะไรแปลกประหลาดกันไปกลิ่นเหมือนขนมก็มีเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ใช่แล้ว
ลิปสติกเนี่ยลิปมันแบบนี้นะคะจะช่วยทำให้เนี่ยริมฝีปากนี่ชุ่มชื้นเหมาะกับช่วงหน้าหนาวที่ปากแห้งๆหรือว่าคนปากแห้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็จะไม่มีสีนะคะเหมาะการที่จะช่วยแบบว่ารองพื้นเวลาทาลิปสติกสีอื่น
อืม อืม
หรือว่าจะทาทับก็ได้เช่นเดียวกันนะคะจะทำให้ปากเนี่ยดูมีมันวาวและเป็นธรรมชาติ
ค่ะ อืม
เอาส่วนอย่างต่อไปนะคะเป็นลิปกลอส
ค่ะ ลิปกลอสอืม
ลิปกลอสนะคะ ลิปกลอสเนี่ยมีคุณสมบัติที่มันวาวหน่อย
ค่ะ ค่ะ
บางทีอาจจะมีวิงวิงมี glitter นะคะใครที่อยากจะแบบว่าทำให้ปากตัวเองดูอวบอิ่ม
อืม ค่ะ อืม
คนปากบางเงี้ย
อิ่มเอิบขึ้นค่ะ
ใช่อยากจะดูแบบอวบอิ่มดูเด่นขึ้นก็ใช้ลิปกลอสนะคะก็จะมีขายอยู่ทั่วไปส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นแท่ง
อืม ค่ะ
เป็นเหมือนกับทาเนาะเป็นพู่กัน
ค่ะ เออทาเป็นพู่กันผสมมาเลยค่ะง่ายๆใช่แล้ว
ใช่นะคะก็จะมีหลายเฉดสีมากๆนะคะแต่ข้อเสียก็คือว่ามันวันวาวเกินไป
อ๋อมันดูปากเยิ้มเหมือนไปทานไก่มา
เยิ้ ม ถ้าเกิดคุณแต่งหน้าได้ไม่ผ่องพอเนี่ยมันจะไม่สวย
เออ ใช่ค่ะ อืม
นะคะอันนี้อาจจะเหมาะกับคนที่แบบมีผิวขาวผ่อง
แต่งหน้าจัดแล้วด้วย
แต่งหน้าแบบจัดๆแล้วอะไรเงี้ยก็จะทาแล้วดูสวยขึ้นนะคะต่อไปค่ะเป็นลิปสติกเนื้อซาตินหรือเนื้อ
ใช่ค่ะ
sheer
อื
ซาตินหรือเนื้อ
ม
sheer นี้นะคะเขาบอกว่าทาออกมาแล้วปากจะดูดีมากจะดูแบบอวบอิ่มดูสวยงามนะเพราะสีมันแน่นมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยลิปสติกชนิดนี้เนี่ยจะมีน้ำมันอยู่เยอะพอสมควร
อา
เวลาทามันเลยหนาไง
ทำให้ชุ่มชื่นค่ะ
ใช่นะคะแล้วก็บางทีเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะออกแบบมาเติมพวก
ติดทน
บำรุงปากพวกมอยเจอไรเซอร์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยทำให้ปากดูอิ่มเอิบไปหมดเลยเหมือนมีอะไรมาฉาบปากอยู่อะอย่างนั้นนะคะถ้ายกตัวอย่างอย่างเช่นยี่ห้ออย่างแม็กอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะใช่แล้ว อืม ค่ะ ใช่ใช้ได้นาน
เขาก็จะเป็นลักษณะนี้เยอะพอสมควรเพราะสีเขาแน่นมากๆเลยนะคะเอาต่อไปค่ะเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
lip pencil นะคะหรือ lip liner ที่เรารู้จักกันดี
ค่ะเขียนขอบปาก
ใช่เขียนขอบปากนะคะมีเนื้อทั้งเนื้อนิ่มเป็นเนื้อแบบว่าเหมือนดินสอเหลาๆเอาก็มีเหมือนกันนะคะก็คืออันนี้ใช้ในการปรับรูปทรงของปากบางคนเนี่ยอาจจะใช้แทนไปเลยก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อาใช้แทนเลยก็มีนะ
เพราะเดี๋ยวนี้มันจะมีลักษณะแบบว่าเป็นเส้นใหญ่ๆหน่อย
ใช่ค่ะ
ก็ทาไปเลยแล้วก็อาจจะทาสีอื่นด้านในอะไรเงี้ยนะคะก็จะทำให้
อืม ค่ะ
การทาลิปสติกของคุณและปากคุณดูมีรูปมากขึ้น
เข้มขึ้นอันนี้อาจจะแต่งตัวแบบดูเป็นทางการหน่อย
ใช่ อาจจะออกงานกลางคืนต้องปากเด่นๆก็จะช่วยเขียนได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ต้อง
ต่อไปลิปสติกเนื้อครีมกันบ้าง
ค่ะ
เนื้อครีมนะคะก็คือเป็นลิปที่แบบมีส่วนผสมของขี้ผึ้งเยอะ
ค่ะ
สีก็จะแน่นเหมือนกันนะคะคล้ายๆกับเนื้อซาตินหรือเนื้อเชียเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อืม ค่ะ อืม
แต่ว่าเขาบอกว่าทาแล้วเนี่ยไม่ทำให้ปากแห้งสีติดทนนาน
อืม
อันนี้เหมาะสำหรับแบบการไปงานแบบว่าจะอยู่คืนนึงทั้งคืนไม่เติมปากเลยอะไรเงี้ยก็จะช่วยได้นะคะ
อื ม
อย่างเช่นพวกเนี้ยแหละของแม็กเล็บลอนอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม อาก็ติดทนนานเหมือนกันใช่ค่ะ
เขาก็จะมีสีที่สวยและดูดีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นเนื้อ matte กันบ้าง เนื้อ matte หรือเนื้อด้าน
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าสีลิปสติกช่วงเนี้ยฮิต
อันนี้คนก็ชอบกันเยอะนะ
ใช่ เพราะมันทาได้ทุกวันประจำวัน
ใช่ค่ะ แอร์โฮสเตสใช้เยอะมันจะติดทนนาน
ติดทนนาน เพราะว่าเนื้อประเภทนี้นะเขาแบบสีสวยแล้วพอทาไปแล้วเนี่ยใช้กระดาษทิชชู่อะ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
เม้มครั้งหนึ่งอยู่ติดทั้งวัน
อาอยู่ติดทั้งวันเลยค่ะ
ใช่นะคะ ลองไปซื้อดูนะคะ
อืม
อย่างเรามียกตัวอย่างอย่างเช่นอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
อันนี้ก็แม็กนะ อันนี้ก็เป็นเหมือนเนื้อ
อืม
matte เนื้อด้าน
ใช่
นะ
สีก็สวยนะคะหวานๆธรรมดา
ใช่ ออกแววแววหน่อย
อืม
นะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ อืม
ดูสวยดูสวยใช่
สีออกหวานๆนูดๆหน่อยๆ
นูดนูดนะคะ
ค่ะ
ยังไงก็เลือกซื้อกันได้จริงๆไม่จำเป็นต้องแพง
อืม ไม่จำเป็นหรอกใช่เดี๋ยวนี้ในอินเทอร์เน็ตก็มีนะคะขายอยู่อืม
มันมีหลายเกรด ใช่ค่ะอย่างที่เรายกตัวอย่างเราไม่ได้อะไรจากเขาเลยนะ
ค่ะ
แต่เราอยากแนะนำอย่างแม็กเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ต้องมีรายได้สูงนิดนึง
ถูกใช่ค่ะ 200-300อะ Revlon ก็ใช้ได้แล้วใช่ค่ะอืม
เล็บล่อนเลิศนี่ก็เล็บล่อนนะทาอยู่เนี่ย
อืมติดทนนะ
ติดทนติดทนของดีเราอยากแบ่งปันจริงๆหรือว่าอย่างยี่ห้ออื่นที่ตามแบบว่าร้าน drugstore
ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ ค่ะ อาทั่วๆไปก็มีนะใช่ค่ะ
เป็นใช่ทั่วๆไปที่มีเคาน์เตอร์เครื่องสำอางอะไรเงี้ย
ใช่
ก็ได้นะคะ มีเยอะแยะมากมาย
ใช่แล้ว
ลองไป test ดู แต่ว่า test เนี่ยต้องแบบเหมือนเอากระดาษทิชชู่ไปเช็ดก่อนนะ
อื ม ใช่เพราะว่าเราจะไปใช้ปนกับปากคนอื่นไม่ได้นะคะ
กันเชื้อโรค หรือว่าบางที test กับแขนอย่างนี้ก็ได้นะคะ
อืม
ก็มีหลายแบบอย่างเงี้ยก็จะเป็นพวกลิปกลอส
อืม ลิปกลอส
ที่มันมีวิงวิงนะคะเดี๋ยวจะ
ใช่ค่ะ อืมมี glitter
test ให้ดู ใช่ มันก็มียี่ห้อของเกาหลีบางยี่ห้อเนาะที่แบบสีจะแน่นๆ
อืมใช่แล้ว
ลิปกลอสไม่ใช่ว่าจะบางนะคะ มันก็สีแน่นได้เหมือนกัน
ค่ะ นี่ไงต้องเลือกเอานะใช่ค่ะ
อย่างนี้ ปากก็มันวาวแวบเลย ก็ดูสวยงามนะคะ
ถูกค่ะ อืม
ยังไงลองเลือกซื้อกันได้โอมันแวบเลย
ใช่แล้วมันวาวเลยนะ
ใช่นะคะ
ติดทนเลยนะ
ติดทนติดทนสีมันก็จะแน่น
นี่ก็เป็นลิปมันนะคะเป็นลิปมันอาจจะแบบเป็นแท่งหน่อย
อันนี้บำรุง
พกพาง่ายใช่ค่ะ
อ๋อ นี่เป็นลูกกลิ้งอะ
เป็นลูกกลิ้งนะคะเป็นแบบนี้
ตอนแรกนึกว่าน้ำหอม <laughs> ลิปมันโอ้ทาง่าย
ลิปมันนี่ มันออกแบบใหม่มีหลายรูปแบบค่ะเดี๋ยวนี้จะเป็นแท่งเป็นลูกกลิ้งนะคะเป็นตลับก็ได้แล้วแต่อืม
ใช่ เดินดูได้ตามห้าง ใช่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นลิปสติกหลากหลายแบบที่มันก็จำเป็นสำหรับผู้หญิง
ค่ะ ใช่แล้ว
เพราะว่าเวลาแต่งหน้าถ้าไม่ทาลิปก็ไม่ได้
อืม จืดไปเลยนะอืมใช่ค่ะ
ใช่ นะคะถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เสริมบุคลิกได้เหมือนกัน
ถูกต้อง
มันจะทำให้ดูหน้าดูแบบสดชื่นดูผ่องขึ้นเลย
อืมใช่ค่ะ
ปัดแก้มกับทาปากเนี่ยสำคัญ
สำคัญมาก
ใช่
บางทีตายไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะอืม
นะคะ อันนี้ก็เป็นทางเลือกของความสวยเพิ่มเสน่ห์เรียวปากได้
ยังไงดูเพิ่มเสน่ห์ใช่ค่ะ ต้อง
เพราะบางทีเนี่ยหนุ่มๆเขาก็มองที่ปากนะ
มอง มองหมดทั้งใบหน้านะคะ
บางคนปากแบบ แห้งผาก <laughs> ก็ไม่ไหวนะ
<chuckles> ใช่ๆดูเหมือนเป็นสาวที่ไม่ดูแลตัวเองนะ
ก็ต้องดูอวบอิ่มดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ย จริงจริงนะคะยังไงลองเลือกซื้อกันดูให้เหมาะกับตัวเอง
ค่ะ ใช่แล้ว
แล้วก็เหมาะกับฐานะ <laughs>
มีหลายๆแบบสลับกันไว้ใช้ก็ดีนะคะเหมาะสมกับแต่ละงานด้วยถูกต้องค่ะเอามาดูอีกเรื่องนึงนะคะเป็นเรื่องของไข้ทับฤดูนั่นเองเป็นเรื่องของสาวๆกันบ้างค่ะ
ใช่มีหลายสีค่ะ ค่ะ เคยเป็นหนหนึ่งทรมานมาก
เป็นตลอดที่มีประจำเดือน
อ้าวเหรอ เออ
<chuckles> นะคะมันบอกว่าบ่งบอกว่าขึ้นอยู่กับการที่เราเนี่ยดูแลสุขภาพไม่ค่อยดีด้วย
ค่ะ
แต่บางท่านบางรายเขาดูแลสุขภาพดีแต่ว่าข้างในเนี่ย มันเลี่ยงไม่ได้เพราะว่ามันมาจากภายในของเราโดยตรงนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอุ้งเชิงกรานของแต่ละคนเนี่ยในของผู้หญิงมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะเขาบอกว่าไข้ทับฤดูเนี่ยจะมี2แบบด้วยกันก็คือแบบแรกนะคะจะเป็นไข้ทับฤดูแบบไม่มีสภาวะอื่นเข้ามาแอบแฝงอาจจะเป็นอาการที่แบบว่าคล้ายๆไข้หวัดนอนป่วยซมธรรมดาแต่ว่าทานยาแก้ปวดแล้วหาย
เออใช่ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะแต่แบบที่2นะคะก็คือเป็นไข้ทับฤดูที่อาจจะมีโรคอื่นเข้ามาแอบแฝงด้วยนะคะอย่างเช่นคุณ มีอาการที่จะแบบว่าเป็นไข้สูงหนาวสั่นนะคะปวดเมื่อยปวดหลังคลื่นไส้นะคะแล้วก็อาเจียนปวดท้องน้อยแบบปวดมากเลยปวดจนทนไม่ไหวเลยนะคะเขาบอกว่าอันนี้เนี่ย
ปวดมากอืม
แล้วประจำเดือนเนี่ยก็มีกลิ่นแบบผิดปกติ
อ๋อ
นะคะแล้วก็มาเยอะจนเกินไปเขาบอกว่าอาจจะเป็นสัญญาณเตือนนะคะที่จะทำให้โรคอุ้งเชิงกรานเนี่ยอักเสบหรือว่าเรื้อรังก็ได้ค่ะเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยเพราะว่าระดับเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสเตอโรนนะคะของความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับระบบร่างกายเนี่ยมันเสียความสมดุลนั่นเองแล้วก็มีความต้านทานเนี่ยลดน้อยลงด้วยถึงจะมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ง่ายกว่าคนปกติทั่วๆไปอันนี้เนี่ยเวลาเป็นเขาบอกว่าอย่านิ่งนอนใจจนเกินไปเพราะว่ามันจะทำให้เกิดโรคซีสต์หรือว่าเนื้องอกก็ได้นะคะรวมไปถึงเนี่ยอาจจะเป็นมะเร็งก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณต้องสังเกตอาการตัวเองดีๆว่าเมื่อคุณเป็นไข้ทับฤดูถ้าสมมุติว่ามีประจำเดือนหรือมีรอบเดือนแต่เป็นไข้ทับฤดูทุกเดือนเลย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ เออ
เป็นตลอดอันนี้น่ากลัวน่าสงสัยแล้วนะคะเพราะว่าไข้ทับฤดูเนี่ยมันไม่ได้เป็นกันทุกเดือน
น่ากลัวนะ ใช
นะคะแต่ถ้าเกิดใครเป็นเนี่ยต้องรีบไปพบแพทย์เลยว่าตัวเองเนี่ยผิดปกติด้านไหนหรือเปล่า
่ ค่ะ บางทีมันอาจจะเกี่ยวกับความดันไหม
เกี่ยวค่ะเกี่ยวเนื่อง
บางทีเลือดเสียมันกำลังจะออกมาเนาะแล้วเวลาถ้ามันมีเอฟเฟกต์แล้วแสดงว่าเราเป็นอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับเลือดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ แล้วคุณไม่ดูแลตัวเองด้วยนะบางคนแบบทานของเย็นมากจนเกินไปเลือดมันขับออกมาไม่หมดอย่างที่นุ๊กเคยเอามาพูดเรื่องซีสต์ช็อกโกแลตนะคะช็อกโกแลตซีสต์
อืม ใช่ อืม ค่ะช็อกโกแลตซีสต์
มันก็จะทำให้แบบเกิดโรคนี้ได้เป็นขึ้นมาได้นะคะรวมไปถึงเนี่ยไข้ทับฤดูนะคะหรือว่าศัพท์ทางการแพทย์ที่เขาเรียกว่าโรคอุ้งเชิงกรานอักเสบเรื้อรังนะคะเกิดขึ้นจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่ติดต่อผ่านทางเพศสัมพันธ์ด้วยแล้วก็รวมไปถึงคุณเนี่ยรักษาจุดซ่อนเร้นได้ไม่สะอาด
ค่ะ
มันเลยเกิดโรคนี้ค่ะหรือว่าเป็นเชื้อแบคทีเรียที่เรียกว่าคลามีเดียนั่นเอง
อืม ค่ะ อ๋อ
ซึ่งจะทำให้ท่อรังไข่เนี่ยสูญเสียไปเลย
ค่ะ
อันนี้อันตรายมากเลยนะคะอย่านิ่งนอนใจว่าไข้ทับฤดูมันก็เป็นเพียงแค่ไข้ธรรมดาของผู้หญิงเท่านั้น
จริงมันรุนแรง
ที่เป็นช่วงรอบเดือนจริงๆมันรุนแรงใช่ค่ะแล้ววิธีการดูแลตัวเองในช่วงที่คุณมีรอบเดือนเนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ ใช่
ให้คุณเนี่ยพักผ่อนร่างกายให้มันเพียงพอนอน 7-8 ชั่วโมงให้ครบถ้วนเลยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนของเราเนี่ยมันต่ำลงเขาบอกว่าให้เราพักผ่อนเยอะๆแล้วก็ลดกิจกรรมประจำวันเนี่ยให้มันน้อยลงอย่างคนมีประจำเดือนเขาก็ไม่ให้ออกกำลังกายอยู่แล้วเพราะว่ามันจะปวดเมื่อยใช่ค่ะให้ออกน้อยๆนะคะแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ย่อยง่ายอย่างเช่นพวกพืชผักต่างๆนะคะรวมไปถึงเนี่ยงดแอลกอฮอล์แล้วก็บุหรี่ด้วย
ภูมิคุ้มกัน ใช่ ไม่ให้ออกหนัก ใช่ ค่ะ ใช่แล้ว
ที่สำคัญนะคะเขาบอกว่าให้เปลี่ยนผ้าอนามัยอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า2ชิ้นต่อวัน
ใช่ๆ
มันจะได้ไม่มีแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราเข้ามาด้วย
นะคะแล้วหลีกเลี่ยงการใช้พวกผ้าอนามัยแบบสอดเดี๋ยวนี้เนี่ยหลายยี่ห้อเริ่มผลิตออกมาแล้วนะเมื่อก่อนเนี่ยจะหาซื้อยากแต่เดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายบางทีเนี่ยมันสกปรกนะกับการที่มือคุณไปสัมผัสกับตัวผ้าอนามัยแล้วต้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ อืมอันตรายนะคะ ใช่ค่ะ ซื้อง่ายมาก อืม ใช่ค่ะ
สอดเข้าไปในอวัยวะเพศอะดังนั้นติดเชื้อได้ง่ายมากๆค่ะ
อืม ใช่ค่ะอันตรายนะคะยังไงฝากไว้ด้วยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดโรคอื่นๆตามมาอีกด้วย
ใช่นะคะแล้วก็ฝากไว้สำหรับบางคนเนี่ยเราต้องพูดเลยนะว่าเรื่องการติดเชื้อเนี่ยบางทีมันมาจากการมีเพศสัมพันธ์ระหว่างมีประจำเดือน
อืม ค่ะ อืมจริงใช่ค่ะ
อันนี้หนักเลยนะเพราะว่ามันผลพลอยได้ที่จะมานี่คือโรคหลายโรคมากๆ
หนักเลย งดเถอะค่ะ
ใช่
งดเถอะค่ะคุณคงไม่ได้มีนานเป็นเดือนมั้งอืมใช่ค่ะ
มันแค่แบบว่า อย่างนั้นนะคะก็หลีกเลี่ยงเพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องถึงเรื่องของเนื้องอกเนื้อร้ายต่างๆด้วย
อืม ใช่จริงค่ะช่วงนั้นนี่ท้องน้อยของเราอะไรมันก็ยัง
ติดเชื้อได้ง่าย
อ่อนแออยู่นะ
ใช่นะคะน่ากลัวนะไม่อยากให้ตัดออกหรือว่าไปทำคีโมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ใช่ค่ะ <chuckles> อืมถูกค่ะ
สิทธิ์โอกาสที่จะรอดอายุยืนยาวเนี่ยยากพอสมควร
จริงใช่ค่ะ
ใช่
อืม
นะคะเอาละตอนนี้
ไปด้วย ค่ะ
ผ่อนคลายจิตใจกันบ้างดีกว่าระวังโรคภัยกันไว้แต่ว่าเรื่องของความสวยความงามเนี่ยก็อย่าละเลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันบอกถึงความสดใสในตัวคุณ
อืม
นะคะแล้วเสื้อผ้าที่สีสันอ่อนๆเนี่ยเขาบอกว่าใส่แล้วผู้หญิงจะดูสดใส
ค่ะ ช่วยได้อืมค่ะ
ใช่นะคะอย่างเช่นพวกสีชมพูสีฟ้าสีอะไรแต่ว่าอย่าละเลยสีขาวก็สวย
อืม
นะคะวันนี้มีวิธี mix and match ว่าคุณจะใส่เสื้อสีขาวอย่างไรให้ดูสวย
ค่ะ อืม
นะคะดูสะอาดสะอ้านดูสวยงามบางชุดเนี่ยอาจจะใส่เข้าวัดเข้าวาได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นกระโปรงยาวๆนะแบบนี้
อืมน่ารักแบบนี้ค่ะ
ใช่นะคะดูน่ารักเพราะเดี๋ยวนี้เลกกิ้งหรือว่าพวก
อืม
disco pants ที่แบบลายๆอ่ะ
ค่ะ
ก็จะฮิตมาก
อา ใส่กับเสื้อแบบโล้นๆไม่มีอะไรเลยก็ได้
ใช่แล้วนะคะ
จะได้ไม่ดูเลอะเทอะค่ะ
ดูคล่องๆเหมือนเสื้อแบบเสื้อผู้ชายอ่ะ
อืมแล้วก็ใส่สบายดีนะคะ
ดูสวยงามนะคะกระเป๋าสักใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยสีตัดกันอันนี้ก็เป็นไอเดีย
อืม ใช่แล้ว อันนี้ดูแบบเป็นสาวเท่ๆลุยๆใช่ค่ะ
อันนี้สาวเท่ หรือว่าอาจจะเน้นโชว์หุ่น
อา
เห็นอย่างนี้นะนุกบอกเลยคิดถึงคนนึงคุณปูไปยา
โอ้โฮปูไปรยานี่หุ่นดีมากใช่ค่ะ
ติดตาติดใจชอบเขาจะชอบแต่งตัวแบบนี้นะ
เป็นคนที่ชอบใส่กางเกงยีนแล้วเขามีหุ่นอยู่แล้วใช่ค่ะ
กางเกงยีนนะแล้วก็เสื้อแบบบางทีเสื้อกล้ามเสื้อยืดสีล้วนๆอย่างเงี้ยสวยมากๆนะคะใครที่อยากโชว์รูปร่างหรือว่าต้องการความคล่องตัว
อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ลองเลือกแบบนี้ดูเลยใช่กางเกงยีนสวยๆสักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
เลือกแบบนี้ดูค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนกันก็จะแบบว่าเป็นการ
ค่ะ
mix and match ที่สวยพอสมควรเหมือนกันนะคะเดี๋ยวดูแบบต่อไปกันเลยนะว่าเป็นอย่างไรค่ะอันนี้ก็ฮิตนะเป็นกระโปรงลายๆ
อืม ค่ะ อันนี้ เออฮิตในสมัยนี้ใช่ค่ะ
ใช่เหมือนกับลายเสื้อของเราสองคน
ลายกราฟิกนะคะพิมพ์ลาย
ใช่ลายกราฟิก ใช่ค่ะก็สามารถที่จะใส่กับเสื้อตัวหลวมๆได้นะ
ค่ะหรือว่าจะใส่กับกางเกงกระโปรงที่เป็นสีเรียบๆแต่ว่ามีสีสัน
ใช่ นะก็คือบางทีเดี๋ยวนี้มันจะเสื้อมันจะสั้นข้างหน้ายาวข้างหลัง
ค่ะ ใช่ยาวข้างหลัง
ได้ก็สามารถโชว์เนื้อของสีกระโปรงได้เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นขาวล้วน
อันนี้ขาวเรียบไปเลย
ใช่อาจจะไปในสถานที่ที่แบบ
ดูสะอาดสะอ้างหน่อยอืม
ดูสะอาดนะคนขาวๆใส่แล้วสวยสวย
ค่ะ ดูผิวผู้ดี <chuckles> ค่ะ
ดูดีนะคะแล้วก็แต่งตัวแบบหวานๆแต่งหน้าอ่อนๆนะสวยเลยนะคะก็สามารถที่จะแต่งได้อันนี้ก็คือคล่องตัวเหมือนกันอย่างแบบแรกก็สวย
อืมใช่ค่ะ อืม อันนี้สบายๆแล้วก็ไม่ตกเทรนด์อยู่แล้วไม่ว่าจะเทรนด์ไห่นนะคะ
ใช คือเทรนด์นี้เขาเน้นลูกเล่นของเสื้อนะเดี๋ยวนี้ก็จะมีนะเว้าหลังเป็นเส้นปาดไปปาดมา
อืม ใช่ค่ะ มีหมดเลยเดี๋ยวนี้นะเสื้อไม่ต้องสกรีนลายอะไรหรอกแต่เว้าข้างหลังแล้วก็รัดรูปหน่อย
ใช่ เว้าข้างหลัง ใช่แล้วนะคะลองดูลูกเล่นนะเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นแขนเหมือนเสื้อกล้ามผู้ชายเหมือนเสื้อบาสอะอย่างนั้นก็สวยนะคะเอาแบบนี้ก็ดูหรูหราขึ้นมานิดนึง
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
อาจจะเรียบนะคะแต่ดูหรู
อาจจะใส่ไปทำงานก็ได้เป็นชุดทำงานนะคะ
เนี่ยเสื้อแบบแรกเดี๋ยวนี้ขาย 150เองอะ
อืม โอ้ถูกนะ
ล่าสุดไปเดินใช่
ถูกมากประหยัด
นะคะลองไปเลือกซื้อดูก็ได้นะคะคุณสามารถใส่ไปแบบทางการทำงานได้เหมือนกัน
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
นะดูสวย
อืม
รองเท้าสีสันสวยงามสักคู่หนึ่งอะไรอย่างนี้
ถูกต้องอุ๊ยกางเกงตัวกลางน่ารักจังเลย
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้เขาก็ขายกันเยอะนะเป็นแบบลูกไม้พิมพ์ลาย
เออ ค่ะ อืมน่ารักๆค่ะ
ก็ดูสวย ใช่นะเสื้อก็มีลูกเล่นบางทีไปซื้อเสื้อยืด
ใส่เข็มขัดนิดหนึ่งนะ
แบบนี้นะถ้าเลือกแบบตาดีได้นะก็
ค่ะ
ตัวไม่ถึง100ก็มี
ถูกใช่ค่ะตามจตุจักรนะมีเต็มเลยนะ
นะอยู่ที่ทรง ใช่หรือว่าร้านที่เขาเป็นแบบว่าขายส่งอะ
ใช่ค่ะ อืม ใช่
ขายแบบว่าเป็นมาจากโรงงาน
เยอะแยะเลย ใช่ค่ะ
จะส่งออกเมืองนอกเนี่ยเขาจะขาย
ตัวละ 70-80อย่างเงี้ยเยอะแยะเลยในสมัยนี้
79 บาท 100 บาท
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใส่ได้ตลอดกาลนานเทิน
ถูกต้องเอากลับมาวนใส่ใหม่ก็ได้
<laughs> จริงนะ จริงเสื้อยืดจะใส่เมื่อไหร่ก็ได
พวกนี้ไม่ตก
้
trend
ไม่ตกเทรนด์นะคะอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยแต่งตัวได้หลากหลายมากขึ้นแต่ว่าไม่เปลืองไม่ต้องไปหาลูกเล่นอะไร
อืมค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ อาถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ
แต่งแบบนี้แบบอ c เซสซอรี่ไม่ต้องเยอะด้วย
อืมใส่
แค่นั้นก็เด่นแล้ว
สบายๆนะคะ
ใช่นะ
เน้นหน้าสวยพอหุ่นดี <chuckles> ถูกต้อง
จริงรองเท้าเก๋ๆใบกระเป๋าเก๋ๆใบหนึ่งโอเคแล้ว
ใช่ อืม สบายๆด้วยนะคะมาดูถึงเรื่องของช่วงหน้ากันบ้างดีกว่าค่ะเรามีเกี่ยวกับเรื่องของ12อาหารที่ขาดไม่ได้นะคะสำหรับคุณสาวๆทุกวัยเลย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะและช่วงหน้านะคะมีเรื่องราวมาเมาส์กันนะคะว่ามีปัญหาอะไรบ้างเมื่อคุณนัดเดทกันหนุ่มๆดินเนอร์ตอนกลางคืนเนี่ยปัญหาหลากหลายนะคะแต่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างไรมาติดตามกันในช่วงหน้าตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ